กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมช่อง Action Major ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลปงงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ จุดประสงค์ของวันนี้ก็คือผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมถ้ำมาเที่ยวชมบรรยากาศของวัดถ้ำเสาหินพญานาคนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไม ถึงชื่อว่าวัดถ้ำเสาหินพญานาคนะครับ ก็คือถ้ำเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆเสานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวถ้ำดีกว่านะ ก็ทางไปถ้ำก็อยู่ทาง ซ้ายมือ นะครับผมทางซ้ายมือ เจอป้ายที่อย่างเท่เลย <laughs> เขตวัด โปรดลดความเลี้ยวนะ <laughs> บ่แม่นความเร็วรถนะ ความเลวความเลว <laughs> ไปเที่ยวชม ถ้ำเนาะ นี่เนาะเพิ่นบอกป้ายเพิ่นบอกกันเนาะ เที่ยวชมถ้ำให้อาหารปลามันเฮียมันเนี่ยไฮไลท์เพิ่นนี่มีมดตัวน้อยตัวน้อยตัวนิดนี่
มดตัวน้อย ตัวนิดหน่อย
คนปั้นก็เก่งดีด้า
มดตัวน้อยตัวน้อยตัวนิด เฮ้ยมีสีเหลืองใกล้ข้างขา
โด เนาะตั้งเข้าถ้ำอยู่ห้านาเนาะ
โอ้ ช่วยกันแบกมด เจาะ
ห้ามนำอาหารปลาจากภายนอกเข้ามาเนาะอ๋อมันมีนี่ตัว อย่างก็ ที่ทำบุญเลย อ๋อนี่เนาะ โอ้อย่าใดนี่ฟ้าห้องกะลึ่งกะลึ่ง โอ้โหอ่างเก็บน้ำถ้ำเสาหินพญานาคเนาะ โอ้กว้างใหญ่ดีนี่
ไปซื้ออาหารปลาก็
ไป ฮะเอามาซื้ออาหารปลาสักหน่อยมา ซื้ออาหารปลากันเนาะ
ใช่
นี่คือทางเข้าสู่ถ้ำเนาะ มาซื้ออาหารปลาก่อนเดี๋ยวไว้เตียวเข้าถ้ำเนาะ
อ๋อปลาเยอะแยะเลย
วัดถ้ำเสาหินพญานาคนี่เนาะ ลักษณะถ้ำ ก็จะมีความคล้ายเสาบ้านเนาะ มีหินงอกหินย้อยที่สวยงามเอาโยนเลยโยนเลย โอ้ป่าเยอะนะนี่เนาะ ดู
ว้า
โอ้
เยอะแยะเลย
<laughs> อุ้ยป่าอย่างนี้
อ๋อตัวใหญ่ ปลาสร้อย
ฮะ
ปลาสร้อยปลาอย่างโหตัวใหญ่
เฮ้ยตัวใหญ่เนาะ
ปลาจระเม็ดปลาอย่างเนี้ย
เฮ้ยปลาทองได้ยังไงอะเหรอ
โอ้โหโผล่หัวออกมาละ
เอ้ย <laughs> หาปลาเรียบร้อย อันนี้เข้าถ้ำต่อเนาะ
อุ้ยนั่นไงขึ้นมาละบนฝั่ง
ดอยบนงามแต่ต่อ ซับซ้อนดีนะ โอ้ ใหญ่เนาะสูงเนาะดอยเปิ้นเนาะโอ้กว้างกันรู้นี่แต่ ปุ่นเลยนะ อ่างเก็บน้ำเปิ้น ตั้งเพกับเพกันนะครับ เออ <laughs> โอ้มีเหล็กเด็ดเลยนะ
ครับมีเลขเด็ดครับ
<laughs> มีเหล็กเด็ดตัว
30 ล้าน
เพื่อจะได้โจกด้วยเปิ้นบ้างเนาะ ไป พากันเดินมาแบบ จริงๆเนี่ยแหละพ่อแม่พี่น้อง <sighs> ให้ดูบรรยากาศของวัดถ้ำเสาหินเนาะ โอ้
เชิญคุณพ่อขึ้นมาได้
โอ้ครับ โอ้นี่เนาะ เข้าไปมันไกลก็ครับ
ประมาณ30 เมตรอะครับ
อ๋อประมาณ30 เมตรเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
แล้วออกมาทางนี้กัน
ออกตรงเนี้ยครับ ที่บันไดเนี่ย
อ๋อ
โอ้เขาขึ้นไปเขาเข้าไปในนี่แล้วมันจะพดตั้งเฮเนาะครับเนาะ
เขาเข้าไปทางนี้
ครับผมบน
อ๋อแล้วออกทางนี้
โอ้โหเขาด่าเนาะ
แล้วนี่ไปต่อเป็นอย่างก็
อันนี้จะเป็นถ้ำน้อยเป็นเจดีย์ครับ
อ๋อไอ้ตรงนี้เจดีย์ถ้ำน้อยว่ะไปไหนก่อน
ไปได้เหรอครับ
ไปได้ครับผม
ไปได้เนาะ
ไปทางไหนก่อน
อัน ฮะเขาเข้านี่ก่อนเข้านี่ก่อนแล้วก็
ไฮไลท์หน่อยกะ
มาลงทางนี้แล้วก็ไป ทางนี้เนาะ
โอเค ที่วีชัยบอกไปเหมือนกันเหรอนั่นละ
เออโอ้โหนะไป
หยิบไฟฉายได้เลยครับอยู่ขวามือ
หยิบไฟฉายได้เลย
ขวามือ
ครับผมสีเหลืองๆครับ
อ๋อนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวเขาออกมาเขาก็นี่
เปิดอย่างใดอะจะ
ฮะ
กดปุ่มตังบนครับ
ตั้งวะ
กดปุ่มตังบน
นี่กะ
สีส้มๆ
นี่
กดอะไรครับ
กด
กดลงไปครับ
กดลงไปโอเคไปเดี๋ยวเขาออกมาเขาก็ ทำบุญกันน้ำค่าไฟ
ระวังหัว
ไปแล้วลุยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เข้าทางไหนทางนั้นนะ
ฮะมันบรรลงแน่นอนแหละ
นั่นเรามีไฟอย่างเงี้ยไอ้
ฮะโอ้โน่
ที่น้องบอกอะนะ
งามเนอะเปิ้งเปิ้นว่า วัดถ้ำเสาหินน่ะเนาะ ลักษณะจะเหมือนเสาเนาะปะ
เออ
adventure
ฉันเจอเหมือนกัน
<laughs> เออ เดี๋ยวให้เป็นคนกำไฟอ่ะ
อืม
น้องกำบ่เป็นไร
โอ้ไอ้
โอ้เนาะ
ซีน
โอ้เนาะ โอ้งามด้า
เออ
แน่นอนที่เปิ้นว่า เหมือน เสาอะเนาะ
เอออันซีนเลยอะ
โอ้โธ่ ปะ เขาท่าได้งามได้
เจ้า
<laughs> โอ้งามเฮ้ยงามเฮ้ย เหมือนเสาเลยเนี่ย เปิ้นว่าโอ้เขาท่าเปิ้นมีไฟฉายให้ด้วยเฮ้ย โอ้มาทำบันดาเนอะว่าทำเสาหินไฟฉายก็แจ้งขนาดนู้นนี่ เนาะ
เจ้า
โอ้งามงาม ไปลงไป เดี๋ยวจ้าๆสำรวจจ้าๆเนาะบรีบบรีบ นี่ครับ พระพุทธรูปเนาะ มีสตางค์เป็นหยอดอยู่เขาก็เตียวตามบันไดเนี่ยแหละไป โอ้เขาก็ได้อย่างเอี้ยเฮ้ยไฟอ่ะเพิ่นซื้อที่ไหนมูแด่ พกไว้สักอันได้เข้าท่าบ่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเพิ่นบอกว่ามันเหมือนเสาอ่ะเนาะ วัดถ้ำเสาหินอ่ะมันเหมือนเสา อุ้ย โอ้นี่เสานะครับเนี่ย เป็นหินนะเกิดจากหินนะเนี่ย เนาะ ย้อยลงมาอีเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้มันงามขนาดเลยครับ งามขนาดเลยเนี่ย
เป็นบันไดเนี่ย
เดี๋ยวดูค่อยๆดูไป เที่ยวถ้ำนี่ต้อง ให้ดูแบบ ทั่วถึงอ่ะ มีไฟครับมีไฟทุกๆที่ ปลงทางแน่นอนเนาะ
ห้ามอย่างอะ
นี่ก็ป่องแสงไปเนาะ
ลงบ่อน้ำทิพย์ เด็ดขาดห้ามสตรีและเด็ก
ห้ามสตรีและเด็ก ลงบ่อน้ำทิพย์เด็ดขาดไหนอ่ะ
หน้ากะ หน้ากะทั้งลมนะคะ ประจานอะไรมันก็ทั้งเนี้ยน้องพอก็ตามมาเนี้ย
เดิน โอ้เดี๋ยวเนี่ยสาธุสาธุ โอ้โหเนาะไปทางใดเนาะ ไปทางใดอ่ะ ทางนี้มันใจเนอะน้องเนอะ เหมือนจะนี่อยู่เฮ้ย เหมือนทางมันจะไปไม่ได้เนาะ
เนี่ยเขาขึ้นอ่ะ
นี่กะ โอ้สาธุสาธุ โอ้ปะใจ นี่บ่
บ่อน้ำทิพย์อ่ะ
นี่มั่งเนี่ย
แม่ละ เออไม่มีเข้า
พี่ มันน่าจะใช่มั่งน้อง ทำไมมันลึกลงไปเลยอ่ะ
แม่ละนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ อ๋อบ่อน้ำทิพย์ครับ แห้งแล้วเหรอ เอ้า บอกคือทางลงมันยากขนาดเลยผมน่าจะเข้าผิดทางมั้งเนี่ย เออ เฮ้ยคือมันสูงยังวะ ไป มาทางนี้อีกที ย้อน ขึ้นย้อนกลับมาทางเดิม เออ เมื่อกี้มันลงยากนะ น่าจะทางนี้มากกว่านะ เมื่อกี้ผมไปฝั่งโน้นอ่ะ โอ้ฝั่งนี้ลงยากจัง นี่ครับ น่าจะใช่ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนั้น เข้าทางนี้ดีกว่า เข้าทางนี้มัน สะดวกกว่า เมื่อกี้ไปยืนเอาเดี๋ยวนะขออนุญาต เมื่อกี้ไปยืนผิดที่ผิดทาง ก็ยากอยู่เว้ยเฮ้ย ยากอยู่ว่ะน้องถึงจะมาตรงนี้ก็ช่างเถอะ โอ้ยากครับเนี่ย ยากนะ คือมันต้องไม่จับมือถือมันถึงจะง่าย บ่อน้ำทิพย์ บ่อน้ำทิพย์ มีบันไดอยู่ครับ ได้ละได้ละ ได้ละได้ละ ตรงนั้นไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยว คือเมื่อกี้มันลงผิดที่ผิดทาง เดี๋ยวไฟฉายก็ดิจับเว้ย ไฟฉายผมก็ดิจับเนี่ย มันมีบันไดลงอยู่ เนาะ เดี๋ยวลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวลงไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง อยากเห็นเนาะบ่อน้ำทิพย์คืออะไรเนาะ โอ้ย มันไม่ได้เอาที่จับมือถือมาเนาะ ตรงนี้มืดเด้อ มืดครับ เริ่มไม่เห็นละ เอามีกล้วยหนึ่งหวี บ่อน้ำทิพย์เนาะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้แม่พี่น้อง มีจริงครับเนี่ย เฮ้ยสาธุสาธุ สาธุเด้อ คือตรงนี้ไปไหนเนี่ย ตรงนี้ไปไหนเนี่ย ตรงนี้ไปไหนไม่รู้เลย นี่ เป็นบ่ออย่างนี้เลย บ่อน้ำทิพย์พ่อแม่พี่น้อง เอาสาธุครับสาธุ โอ้ ไป ได้เห็นกันแล้วเนาะ โอ้ โห นี่ เอาไปแม่พี่น้อง เจอกันด้านบนเนาะ โอ้นี่ครับลงมายากขนาดเลย เจอกันด้านบนเจอกันด้านบน สวยมากเลยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ดูบน เพดานถ้ำเหรอครับเนี่ย ฮะ สวยนะ วัดถ้ำเสาหินพญานาคนะ ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเด้อ ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย ดู เนี่ย ที่เพื่อนบอกว่ามันเป็นเสาเป็นเสาเนี่ย ก็คือมันคล้ายกับเสาบ้านนะคือหินงอกหินย้อย มัน นี่เลยอ่ะ มันไหลย้อยมา ลงพื้นเลยพ่อแม่พี่น้อง เนาะแล้วเราต้องขึ้นไปทางนี้นะครับเนี่ย โอ้ <laughs> สูงแล้วเนี่ย ที่จับมือถือก็ไม่ได้เอามาเขาก็นึกว่าไปเจอบันไดแล้วเขาก็นึกว่ามันเป็นถ้ำแบบ นี้เฉยๆเดินแอวเฉยๆ ไฟก็ต้องจับมือถือก็ต้องจับ โอ้นะด้านบนมั้งนะ งามบ่
งาม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มือสองข้างตอนนี้จับอุปกรณ์ทั้งสองข้าง โอ้นี่เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง งามบ่แม่พี่น้อง งามครับนี่ ไป นู่นบันไดยังมี นู่นอีกอะ เนี่ยเจอบันไดอีกแล้วเนี่ย โอ้นี่พ่อแม่พี่น้อง งามบ่ครับนี่ คือมือข้างขวาผมจับ มือถือแล้วมือข้างซ้ายผมจับนี่อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยเลย เนี่ยมีแต่เท้าอย่างเดียวเลย โอ๊ย
เขียนว่าทางออกเข้าบันไดนั่นมีแหม
โอ้นี่ ไหนเขียนว่าทางออก
เนี่ย
อ๋อตรงนี้เขียนว่าทางออกแล้วเหรอ
แต่บันไดน่ะ
นี่ก็มีบันไดอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ขึ้นไปชมกันปะ
ไปลองขึ้นไปชมไป
ขึ้นไปกัน
เดี๋ยวไอ้ขึ้นไปก่อนเด้อ เนี่ยครับลองขึ้นมาดูเนาะ มันบ่ยากหรอกพ่อแม่พี่น้องเอาน้องจับไฟให้หน่อยเหรอบ่ไหวแล้วเว้ย มือ จับสองข้างมันมี จับราวเลย เอาที่เปิดแฟลชอีกอ่ะ
ไป
<laughs> เปิดแฟลชมือถือแม่งเลย ง่ายดีครับ ใช้เลนอ๋อเขาให้ขึ้นมาชมตรงนี้บ่ได้ เขาให้ขึ้นมาชมตรงนี้บ่ได้
ขึ้นไปแหละขึ้นไปชม
ก็เนี่ยแหละเราก็อยู่ตรงเนี้ยกะ
อ๋อ
เนี่ยเขาให้ขึ้นมาชม เนี่ยความสวยงามของหินงอกหินย้อยนะถ้าใคร สนใจ อยากมาชมแบบใกล้ๆนะกะเนี่ยกะ
สวยป่ะ
เออก็สวยอยู่เด้อ
อ๋อมาขึ้นแล้วเด้อ
นี่นะ เออบอกขึ้นนะ
ตามมาอย่างเนี้ย
ฝนตกเหรอ
ลม
โอ้ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะ ต้องมาสัมผัส ด้วยตัวเองเนาะ อะไรเนี่ย นึกว่างู ไม่ใช่
บอกฝนตกไม่ได้
เอาฝนตกเหรอ เอาไปพ่อแม่พี่น้องมันเข้ามาบ่ลึกหรอก
นี่เห็นไหม
เออแต่มันต้องใช้บันไดทางออกก็อยู่นี่บ่ได้นะครับ
โอ้ยข้างคาวข้างคาวไง
เออค้างคาวเรดาร์มันดีอยู่ละ โอเคครับเนาะ
ฝนตกละ
เดี๋ยวขอ อนุญาตลงไปก่อน ไปออกกันดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง
ฝนตกแล้ว
ออกกันดีกว่าครับฝนตกว่ะวันนี้ เออเนาะ ไป ไป เออ
ไฟเองไฟเหมือนได้เลย
ใส่กางเกงยีนเหรอ
ทางออก
ทางออกครับเนี่ยบ่ไกลบ่ไกลเข้ามาบ่ไกลหรอก
นี่ลงไป
เออเขามีไฟให้ตลอดฝนตกเด้อ โอ้เย็นฉ่ำเลยเนาะ
พ่อ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกครับนี่
เออมาออกนี่
เออมาโผล่ที่บันไดที่เขาว่าเมื่อกี้นะเนาะ
อืม
โอ้เนี่ยครับไป
ครับยังขึ้นชัน
โอ้ฝนตก <laughs> ไปเดี๋ยวเอาไฟฉายไปคืนเขาก่อน เนาะ แล้วก็พาไปดู อันนั้นอีกที่หนึ่งอ่ะเนาะเจดีย์น้อยอีกอ่ะ เอ๊ะนะครับ โอ้ฝนตกใส่มือถือว่ะ <laughs> มือถือก็บอกกันน้ำหรอก เออครับถ่ายที่มืดก็ ใช้ไม่ได้นะ อากาศร้อนก็กระตุกอีกนะเนี่ยเออ ทางเข้าอยู่เนี่ยแหละศาลาเนี่ยแล้วเนาะ แล้วก็มาโผล่นะครับ โอ้เป็นไงงามบ่ เนาะ โอ้เกมมือถือก็เด้อฝนตกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝนตกที่แม่สาย
ฝนตกแม่สาย
<laughs>
ไปทำบุญ
เออ โอ้บรรยากาศดีเนาะ <laughs> หลบฝนสักครู่เนาะ หลบฝนสักครู่ครับ เดี๋ยวค่อยไปดู พระธาตุทองน้อยทางนี้อีก โอ้ เข้าทำแป๊บเดียวออกมาฝนตกซะละ <laughs>
สวยมาก
บรรยากาศดีเนี่ย บ้านเฮามันตกเนาะ โอ้
พ่อ
แดดแล้ว
แดดละแดดละ
น้อง
ไป
แดดแล้วไปลุย
เลย ไป
<laughs> โอ
พระธาตุทองน้อยว่าเจ้าชื่อเปิ้น
้ เนาะ
นี่เหรอ
ทางไปพระ
ถ้ำน้อย
นมัสการพระธาตุทองน้อยและลานปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะ
ถ้ำน้อย
โอ้ด้านบนก็ มีพระอุปคุตหน่อยเนาะ
นั่นละ
แม่นเหรอ
เดี๋ยวมันไปถ้ำน้อยว่ะ
ครับไป ไป ห้ามจับปลาโอ้มีถ้ำน้อยอีกเนาะ
เนี่ยค่ะ
ครับโอ้บัจเจธรรมดาเนาะ คือตั้งปูนนี่จะเป็นวัดถ้ำปลาเนาะ คนก่อสร้างพระผู้สร้าง คือพระ คนเดียวกันเนาะ
นั่นละ
อ๋อนี่ละก้าทำน้อย
นั่นละ นั่นละ
ถ้ำน้อยก็คือถ้ำเล็กๆบ่
นั่นละ
โอ้เรามาเจอถ้ำน้อยก่อนพ่อแม่พี่น้องผมนึกว่าอยู่ไกล แต่มันมีไฟเนาะ
นี่อันเนี้ย เข้าไปนี่จะได้อยู่นอกเนี่ย มาเข้าไปก็จะได้อยู่
โอ้ เขาเข้าไปสักหน่อยบ่
ไม่ใช่ว่าเขาเข้าไปตึกน่ะออกมาละ
โอ้ผมมีไฟพ่อแม่พี่น้องฮะ
ว่าไงฮะ
สาธุสาธุสาธุ
มีตัวทาง
ขอเจ้าที่เจ้าทางเนาะ ทำน้อยทำน้อยลองไปดูจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปเลย
อันนี้ผมมีไฟฉายครับ
ตรงนี้อันน่ะ ไปทำน้อยมาจื้อมันมาจื้อทำน้อย
จือทำน้อยเนาะ
ทำเล็กทำน้อยอ่ะ
ลองไปดูจักหน่อยครับ
ดูหน่อยเดียวปอกะที่
เนาะ เอ้าทำไมมือถือนี่มันยึกยึกยักยักจังเลยวะ โอ้ คือมันต้องคานลอดเข้าไปเนี่ย
นั่นละ
นี่เนาะ เนี่ยครับนี่ <laughs>
จะน้อยไปจริงๆนะเราต้องทำ
โอ้ลองคานไปแล้วพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
เป็นถ้ำเล็กถ้ำน้อย
แล้วใครจะคานอ่ะ โอ้คานก็วันค่ำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นั่นละตึงค่ะ
ครับไปไปไป
ชื่อว่าถ้ำ
<laughs>
น้อย
ทำน้อยแล้วเนาะ ไปดูเจดีต่อดีกว่าพ่อแม่พี่น้องไป สำรวจไปทุกที่แล้วเนาะ
สวยเนอะถ้ำน้อยเนี่ย
ไป เชิญสาวน้อย
ชอบขนาดปะ ถ้ำน้อยสาวน้อย
โอ้ยระวังหัว <laughs> เกือบแล้วก่ะ ฝนมาอีกยกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนมาอีกยกละ ยังไม่ทันถึงเจดีย์เอ้ยมือถือช่วงนี้อะไรวะ ฝนตกเครื่องก็บ่ร้อนทำเป็นยึกยึกยักยักว่ะ ย้อนแสงเนาะผมเร่งแสงแป๊บเดียวอ่ะดีดคืนที่เดิมเลยอ่ะ ล็อกแสงก็ไม่ได้นะ ซัมซุง <laughs> มันเป็นแบรนด์อันดับ2ได้ยังไงวะ <laughs> ซัมซุงนี่ โอ้ครับ ก่อนจะถึงเจดีย์เราถึงถ้ำน้อยก่อน ก็ต้องคานอ่ะคานเข้าไปอ่ะไผอย่าไปการเนาะ
เป็นถ้ำน้อย
เนี่ยครับ เดินตามทางเนี่ยมา300 เมตรเนาะ เปิ่นบอกตะกี้นะครับ นี่อ่างเก็บน้ำนี่ความลึก เมื่อกี้ถามเปิ่นถามไอ้น้องนะที่เฝ้า10 เมตร10 เมตร10 เมตรนะครับความลึกอ่ะ
ลึกขนาดนั้น
ลึกกว่า10 เมตรอ่ะ
อ่างเก็บน้ำ โอ้
ถึงยังอ่ะ
ยัง
คือมาไก่แท้ว่า300 เมตร
300 เมตรเป็นอ่างเกาะอ้อม
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องดูเอาเลย ดูที่ผมนี่ใจเย็นๆเลย ผมจะบันทึกไว้หมดนะครับ ให้ไปตัดพั่วเนี่ยคือคนดูที่เขาอยากมา
โอ้ถึงแล้ว นี่ไง
ถึงละถึงละ <laughs> เพิ่นบอกว่าที่ดอกเหลืองๆเนี่ยนะครับย้อนแสงบ่
เจดีย์
มันย้อนแสงนะคลิปเขาส่องกระจกกระทายย้อนแสงแล้วผมพยายาม เร่งแสงแบบเนี่ย
มันก็
มันเนี่ยแตะแล้วเร่งแสงแบบนี้ แล้วมันคืนมันดิดคืน เนี่ยขึ้นฟ้าอย่างกูบูฮูในมือถือเอาเดินนะน้องมันตากฝนน้องหยุดทำไม
ยกได้
อุ้ย มาหยุดให้ไอ้ถ่ายทำไม
ถึงแล้ว
มายืนขวางหน้าไว้แล้วก็หยุดว่ะ แล้วเราก็เดินมาได้นะอันนี้เนาะพระธาตุน้อยเนาะ
พระธาตุน้อยเจอละ
เดี๋ยวรีบเดินแม่งก็ย้อนแสงเหลือเกินน่ะ กูไปถ่ายคลิปนี่กูจะเจอทิศเหนือกับทิศใต้บ้างมาได้ยังไงวะ ทำไมเจอแต่ ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกอ่ะ โอ้นี่เนาะให้พี่น้องเห็นปะหิน เนี่ยครับเนาะ <laughs> พระธาตุน้อยสาธุสาธุครับ สาธุสาธุมาถ่ายฝั่งนี้ดีกว่าบ่ย้อนแสงดิ สาธุสาธุนี่แหละเนาะ โอ้เนี่ยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็เป็นคลิปพาพ่อแม่พี่น้องเที่ยวกันเบาๆเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ
เบาๆวันนี้
ไม่ได้ปีนผานะครับ เที่ยวกันเบาๆที่ วัดถ้ำเสาหินพญานาคตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ แบบทุกซอกทุกมุมเนาะ
นี่ไปได้แฮะ แต่จะไปขึ้นทางบนขึ้นเห้มือน
อันนี สามาร
ไปได้แหอยู่
ถไปได้อีกนะครับ เส้นทางนี้
เดินตามเนี่ย
ไปแล้วก็สามารถเลาะขึ้นเขาได้เขาบอกว่าไอ้น้องนั้นบอกว่าตะกี้บอกว่าไดเคยมีคนเอาธง
ไปปัก
ขึ้นไปปักอยู่นะแต่มันต้องใช้อุปกรณ์นะเพราะมันชันนะครับ
มาละชัน
เราเวลาเราก็ไม่พอเนาะครับ
เนี่ยให้มาดูของถ้ำน้อย
เวลามันพอก็ จะปีนให้ดูอยู่นะเนาะ นะครับวันนี้มันเป็นทริปเร่งด่วนเนาะ โอ้ นี่แหละครับ
โอ้บรรยากาศ
อ่างเก็บน้ำ เนาะ เมื่อกี้เราก็เดินเข้ามาจากตรงนั้นเข้าถ้ำก่อนแล้วก็ มาชมตรงนี้เนาะ และทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือคลิปเที่ยววัดถ้ำเสาหิน
ค่ะ
พญานาคของ
ใช่แล้ว
ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายเนาะสาวน้อยเนาะ
ใช่แล้ว
เป็นยังไงลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ
สวยมากค่ะ
เพราะว่าเราเที่ยวครบละเนาะ
ครบละ
โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs>